ผู้ชายคนหนึ่งผลักแม่ตัวเองออกจากบ้าน แต่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเขากลับได้รู้ว่าความจริงที่แม่ซ่อนไว้ คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตเขาหรืออาจจบชีวิตเขาได้ในทันที ฟังให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงแทบทรุดลงร้องไห้กลางถนน ชายหนุ่มชื่อพากินยืนกำหมัดแน่นอยู่กลางลานหน้าบ้านไม้ แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบพื้นดินแห้งแตก เสียงลมพัดผ่านต้นมะม่วงดังหวิวเบา แต่ในใจของเขาเดือดดาลเกินจะควบคุม แม่ของเขายืนอยู่ตรงบันไดบ้าน หลังค่อมเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า มือหนึ่งกำถุงเสื้อผ้าเก่าๆสีซีด สายตาของเธอสั่นไหวเหมือนจะร้องไห้ ออกไปจากบ้านนี้ เสียงของพากินกระแทกออกมา ดังก้องไปทั่วทั้งลาน แม่สะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่พูดสักคำ ลมอุ่นพัดผ่านหน้า พาเอากลิ่นดินแห้งและกลิ่นไม้เก่ามาแตะจมูกเขา แต่พากินกลับรู้สึกเหมือนลมหอบเอาความร้อนมาจุดโทสะให้แรงขึ้น แม่ค่อยๆเดินลงบันได เท้าของเธอแตะพื้นดินอย่างช้าๆ ราวกับไม่มีแรงแม้แต่จะยกถุงเสื้อผ้าขึ้นเต็มมือ เสียงฝีเท้าของเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน พากินมองเธอเดินผ่านหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความเย็นชา เขาหันหลังให้ทันที ไม่อยากมองภาพที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผิดลึกๆ แม่เดินออกไปจนพ้นรั้วบ้าน ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ทอดทับร่างเธอ เหมือนโลกทั้งใบกลืนเธอไปอย่างเงียบงัน คืนวันนั้น บ้านทั้งหลังก็ดูว่างเปล่าอย่างประหลาด พากินเดินไปในครัว เสียงหยดน้ำจากก๊อกเก่าดังเป็นจังหวะ กระทบความเงียบที่ก้องอยู่ในใจ เขารู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง เหมือนอากาศในบ้านหนาแน่นขึ้นทุกนาที ลมหายใจของเขาเปลี่ยนเป็นสั้นและหนัก ความสงบที่เคยชินกลายเป็นความอึดอัด ขณะเขาเปิดตู้เก็บของ สายตาเหลือบไปเห็นกล่องไม้เก่าใบหนึ่ง กล่องที่แม่ไม่เคยให้เขาแตะ แต่ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว มือของเขาสั่นเล็กน้อย ปลายนิ้วแตะผิวไม้เย็นๆ กลิ่นฝุ่นเก่าลอยขึ้นมาแตะจมูก หัวใจของเขาเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เขาค่อยๆเปิดฝา แผ่นกระดาษซ้อนกันหลายชั้นอยู่ด้านใน สีของมันเหลืองซีด เหมือนถูกเก็บไว้นานเกินกว่าหลายสิบปี ทันทีที่เขาหยิบแผ่นแรกขึ้นมา สายตาของเขาก็แข็งค้าง เหมือนร่างกายหยุดเคลื่อนไหวในเสี้ยววินาที ข้อความบนกระดาษนั้น คือสิ่งที่แม่ซ่อนไว้มาตลอดชีวิตของเขา สิ่งที่ทำให้ลมหายใจของพาคินสะดุด และหัวใจของเขาเย็นวาบเหมือนจมหายลงในน้ำลึก เขาก้มมองอีกครั้ง สายตาสั่นไหว มือเย็นจนรู้สึกเจ็บปลายนิ้ว เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล และทำให้เขาต้องรีบวิ่งตามหาแม่ ก่อนจะสายเกินไปมือของภาคินยังสั่นไม่หยุด เสียงหัวใจดังในหูเหมือนกลองกระแทกซ้ำ เขายืนค้างอยู่กลางครัว เพดานบ้านเหมือนค่อยๆต่ำลง อากาศรอบตัวเริ่มเย็นวาบทั้งที่เป็นคืนร้อน เขาก้มอ่านตัวหนังสือบนกระดาษอีกครั้ง ลมหายใจขาดห้วง สายตาของเขาวิ่งตามถ้อยคำทีละบรรทัด เหมือนร่างกายถูกบังคับให้รู้ความจริงที่ไม่อยากยอมรับ ชื่อของเขาถูกเขียนไว้บนเอกสารนั้น แต่มันอยู่ใต้หัวข้อที่ทำให้เขาชาไปทั้งตัว ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกเหมือนแขนขาหนักจนยกไม่ขึ้น เขาคลายมือไม่ออก กระดาษสั่นไหวตามแรงสั่นของปลายนิ้ว ความอบอุ่นในบ้านหายไปหมด เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กัดลึกถึงกระดูก เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังขึ้น ทำให้กระดาษอีกหลายแผ่นปลิวตกลงพื้น ภาคินสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงอย่างไร้จังหวะ เหมือนโลกทั้งใบกำลังกดทับบนอกเขา เขาทิ้งตัวลงคุกเข่ากับพื้นไม้ หยิบแผ่นถัดไปขึ้นมา ลายมือของแม่เขาปรากฏเต็มหน้าแผ่น ลายมือที่เขาจำได้ดี แต่ครั้งนี้มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังโดนมีดกรีดตรงกลางใจ ข้อความบอกวันที่ บอกเหตุการณ์ บอกสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ภาคินยังเล็ก ทุกคำเหมือนเสียงของแม่ กำลังเล่าความจริงที่เธอแอบร้องให้เงียบๆมานาน เขากัดฟันแน่น ดวงตาร้อนผ่าว แต่ภาพในหัวกลับชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแม่ร้องเรียกเขาจากที่ไกลมาก เขารีบลุกขึ้นยืน เหงื่อเย็นซึมออกเต็มแผ่นหลัง มือกำเอกสารแน่นราวกับมันคือสิ่งเดียวที่จะพาเขาไปหาแม่ได้ ภาคินวิ่งออกจากบ้าน เสียงประตูไม้กระแทกดังลั่น ลมกลางคืนพัดใส่หน้าเขาแรงจนแสบตา แต่เขาไม่หยุด ไม่แม้แต่จะหันกลับมามองบ้านที่เขาเพิ่งไล่แม่ออกไป ถนนลูกรังข้างบ้านมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟเก่าที่กระพริบเบาๆ ฝุ่นลอยตามแรงวิ่งของเขา กระทบแสงทำให้ดูเหมือนควันบางๆลอยคลุมไปทั่วทาง หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว กลัวว่าจะสายเกินไป กลัวว่าความจริงที่แม่ซ่อนจะมาถึงมือเขา ในวันที่เขาไม่มีโอกาสแก้ไขอะไรอีก เขาวิ่งไปตามถนน มองหาภาพของแม่ในความมืด หูของเขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง ดังหนักจนกลบเสียงทุกอย่างรอบตัว ทันใดนั้น เงาร่างหนึ่งขยับอยู่ใต้เสาไฟ พากินหยุดชะงัก หอบหายใจแรงจนเจ็บหน้าอก ในเงามืดนั้น มีคนกำลังก้มเก็บอะไรบางอย่างจากพื้น ท่าทางช้า อ่อนแรง และคุ้นตาอย่างน่ากลัว พาคินก้าวเข้าไปทีละนิด เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังชัดในความเงียบ ลมหายใจของเขาติดขัดอีกครั้ง เพราะเขารู้ว่าคนตรงหน้า อาจเป็นคนที่เขาเพิ่งทำร้ายที่สุดในชีวิตของตัวเอง พากินยืนตัวแข็ง เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แสงไฟจากหลอดที่กระพริบทำให้เงาของคนตรงหน้า สั่นไหวเหมือนกำลังจางหายไป เขากลืนน้ำลายฝืดคอ ก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแผ่ว แต่ดังพอจะทำให้ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ หัวใจของพากินแทบหยุดเต้น เพราะใบหน้าที่โผล่พ้นเงามืด คือใบหน้าของแม่เขา ซีดเซียว อ่อนล้า แต่ยังมีรอยยิ้มบางๆที่เขาไม่เคยเข้าใจ แม่กำลังเก็บเศษกระดาษเก่าๆจากพื้น กระดาษที่ปลิวมาตามลม บางแผ่นเปื้อนฝุ่นจนมองไม่ออกว่าคืออะไร แต่แม่ก็ยังพยายามเก็บมันด้วยมือสั่นๆ พากินมองภาพนั้นแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหนักทับคอ ความผิดพลาดทั้งหมดแล่นย้อนขึ้นมาพร้อมกัน ทั้งเสียงตะโกน ทั้งสายตาเย็นชา ทั้งคำพูดที่เขาไล่แม่ออกจากบ้าน เขาอ้าปากจะพูด แต่เสียงกลับไม่ออก มีเพียงลมหายใจสั่นที่หลุดออกมาแทนคำขอโทษ แม่มองเห็นเขา แต่ไม่ลุก ไม่รีบเข้าไปหา เพียงแค่ยิ้มบางๆเหมือนกำลังปลอบเด็กเล็ก แม้ว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกชายที่เพิ่งผลักเธอออกจากชีวิต แม่ เสียงพากินแผ่วจนแทบไม่เป็นเสียง คอเขาตีบแน่นจนเจ็บ แม่มองหน้าเขานิ่งๆ ดวงตาอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ลึกในนั้นมีบางอย่างที่พากินไม่เคยเห็นมาก่อน บางอย่างที่ทำให้เขาอยากร้องไห้ทันทีที่สบตา แม่ยื่นกระดาษในมือให้เขา แผ่นเก่าที่แม่เพิ่งเก็บขึ้นมา กระดาษที่ขอบขาดจากการโดนลมพัดแรง มือของเธอสั่น แต่เธอยังกุมมันไว้แน่น เหมือนมันสำคัญเกินกว่าปล่อยทิ้ง พาคินยื่นมือไปรับ ปลายนิ้วของเขาแตะมือแม่เพียงเสี้ยว วินาที แต่ความอบอุ่นนั้นทำให้เขาสะท้านทั้งตัว เขาก้มมองกระดาษ หัวใจเขาร่วงวูบ เพราะมันเป็นเอกสารอีกชุดที่เขาไม่ทันเห็นในกล่อง เอกสารที่แม่คงซ่อนไว้ก่อนจะไปรับมันคืนในคืนมืดแบบนี้ ตัวหนังสือที่เขาอ่านผ่านเงาไฟ ทำให้เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เป็นชื่อของเขา แต่ไม่ใช่ในฐานะลูกที่เขาคิดมาตลอดชีวิต ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเชื่อว่าเป็นของตัวเอง พาคินยกหน้าขึ้น ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือบีบคอ แม่มองเขา นิ่ง ช้า และเศร้าอย่างลึกที่สุด พากิน เสียงของเธอเบา อ่อน และสั่นเล็กน้อย ความจริงที่แม่ปิดไว้ คำของแม่ขาดหายไปกลางลม แต่สิ่งที่ตามมานั้นทำให้หัวใจของพากินเต้นแรงจนเจ็บทั้งอก เหมือนกำลังจะได้รู้สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนในชีวิตแม่สูดลมหายใจลึก เหมือนต้องรวบรวมแรงทั้งหมดที่เหลืออยู่ เธอเงยหน้ามองพากิน ดวงตาคมของเธอมีทั้งความรัก ความเจ็บ และความกลัวบางอย่างที่ซ่อนอยู่มานาน พาคินยืนนิ่ง รอคำตอบ แต่ร่างของเขาสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ลมกลางคืนพัดแรงขึ้น ใบไม้บนต้นไหวระรัว เสียงซ่าเบาๆดังคล้ายคำเตือน แม่ค่อยๆเอื้อมมือมาจับแขนเขา สัมผัสนั้นอ่อนโยนจนทำให้พากินแทบทรุด เขากัดฟันแน่น พยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แม่พูดต่อ เสียงของเธอสั่นจนได้ยินชัด แต่ทุกคำชัดเจนมากพอจะฝังลึกลงในหัวใจของเขา ลูกไม่ได้เกิดจากพ่อที่ลูกคิด พาคินชะงัก เหมือนโลกหยุดหมุน เสียงลมหายใจตัวเองดังในหู รุนแรงจนเหมือนมีคนลากออกมาจากอก ลูก แม่กลืนน้ำลาย หลังค่อมลงเล็กน้อยเหมือนคำที่กำลังจะพูดทำให้เธอเจ็บ ลูกเป็นลูกของผู้ชายอีกคน อากาศรอบตัวเหมือนเย็นเฉียบลงทันที พากินขยับถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บชายโครง มือที่ถือเอกสารเริ่มสั่นหนักขึ้นเรื่อยๆ ภาพเมมโมรีสที่เขาเคยเชื่อมาตลอดชีวิต เรื่องราวในครอบครัว ความโกรธที่สะสมในใจ ทุกอย่างเหมือนโดนเหวี่ยงทิ้งกลางอากาศ เขามองแม่ด้วยสายตาว่างเปล่า เหมือนสมองไม่ยอมรับสิ่งที่ได้ยิน แต่แม่ยังคงสบตาเขา มีน้ำใสๆคลออยู่ในดวงตาที่อ่อนล้าคู่นั้น แม่ต้องซ่อน แม่เอ่ยช้าๆ เสียงบางจนแทบหลุดหายไปกับลม เพราะถ้าพ่อคนปัจจุบันรู้ความจริงทั้งหมด คำของเธอขาดตอน แม่หลบสายตา หายใจติดขัดเหมือนกำลังย้อนนึกถึงความกลัวที่เธอซ่อนไว้ทุกคืนมานานหลายปี พาคินก้าวเข้าไปใกล้ ใจเขาสั่นแรงจนแทบยืนไม่ได้ แม่หมายความว่าอะไร เสียงเขาเบา แหบ และเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อน แม่เม้มปาก มือกำเสื้อเก่าของตัวเองแน่น ก่อนเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตานั้นจริงจังจนพากินรู้สึกเหมือนถูกจับตรึงอยู่กับที่ พ่อคนปัจจุบัน แม่พูดช้าๆ นิ่ง และเจ็บมากพอจะทำให้พากินรู้สึกขนลุกทั้งตัว เขาไม่ได้เป็นแค่คนใจร้ายอย่างที่ลูกคิด ลมพัดแรงวูบ เสียงเหล็กเก่าตีเสารั้วดังแผดขึ้น เหมือนโลกกำลังเตือนบางอย่าง แม่ขยับเข้าใกล้พากิน เสียงเธอลดต่ำลงจนเหมือนกระซิบ เขาเป็นคนที่เคยทำร้ายแม่ พากินตัวแข็ง ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุดกลางคอ แม่หลบสายตา น้ำตาหยดลงบนกระดาษที่พากินถือไว้ และเขาเคยสาบานไว้ แม่เงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นอย่างน่ากลัว ว่าถ้าเขารู้ว่าลูกไม่ใช่ลูกของเขา พากินรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกัดลึกลงในอก เหมือนความจริงกำลังคืบคลานมาใกล้จนแทบจะสัมผัสได้แล้ว แม่พูดประโยคสุดท้าย เสียงสั่นจนพากินรู้สึกขนลุกทั้งร่าง เขาจะไม่ปล่อยให้ลูกมีชีวิตอยู่ต่อ คำของแม่เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก พาคินยืนนิ่ง ความร้อนแล่นขึ้นมาถึงท้ายทอย แต่ปลายนิ้วกลับเย็นจนชา เขาหายใจแรง สั้น และติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกสูบออกไปจนหมด แม่หลบสายตา มือของเธอกำชายเสื้อจนข้อนิ้วขาวซีด ความกลัวในแววตาของเธอชัดเจนจนทำให้พากินรู้สึกหนาวลึกถึงกระดูก พาคินพยายามพูด แต่เสียงที่ออกมากลับเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่แม่หมายความว่าอะไร แม่เงยหน้าขึ้น ดวงตาเปียกน้ำ สั่นไหวเหมือนจะล้มลงได้ทุกวินาที เธอสูดลมหายใจสั้นๆ เหมือนต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เธอหลบซ่อนไว้มาหลายปี ตอนที่แม่ตั้งท้องลูก เสียงเธอสั่น ช้า และหนักเหมือนแต่ละคำบาดลึกในความทรงจำ เขาไม่ได้เชื่อว่าแม่ซื่อสัตย์ พากินรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบหัวใจจนเจ็บ คำว่าซื่อสัตย์ คำที่เขาคิดว่าเป็นรากฐานของครอบครัว ตอนนี้กลับกลายเป็นดาบที่แทงใจแม่มาตลอดหลายปี แม่พูดต่อ แม้เสียงจะเบาจนแทบหายไป เขาสงสัยเขาหึงแบบไม่มีเหตุผล แม่เม้มปากแน่น ดวงตาทอดมองพื้น เหมือนกำลังเห็นภาพเก่าๆที่เธออยากลบไปจากชีวิต เขาขังแม่ไว้หลายคืน คำนี้ทำให้ร่างของพากินแข็งทื่อ เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรงจนรู้สึกได้ แม่เจ็บกลัวจนไม่กล้าบอกใคร พาคินกำมือแน่นจนเล็บทิ่มฝ่ามือ ความโกรธความเจ็บและความสับสนปะทะกันจนแทบยืนไม่อยู่ แม่ยกมือขึ้น เช็ดน้ำตาของตัวเอง แต่ยิ่งเช็ด น้ำตาก็ยิ่งไหลหนักขึ้น พอเขารู้ว่าลูกเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนเขา แม่หยุด ตัวสั่น ริมฝีปากซีด เขาเริ่มทำร้ายแม่หนักขึ้น พากินกัดฟัน ไหล่สั่น หัวใจเหมือนกำลังถูกบิดช้าๆแม่สบตาเขาอีกครั้ง ในแววตามีทั้งความรักและความหวาดกลัวปนกัน แม่ต้องโกหก เสียงเธอแผ่ว แต่หนักแน่น แม่ต้องบอกเขาว่าลูกเป็นลูกของเขา พากินรู้สึกเหมือนหัวใจวูบไป พื้นดินตรงหน้าโยกไหว เสียงลมหายใจเขาเริ่มสั่นจนควบคุมไม่ได้ แม่วางมือบนนอกของเขา อุ่น แต่สั่น เหมือนแรงของเธอใกล้จะหมดลง แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกปลอดภัย ลมพัดแรง ฝุ่นปลิวเข้าตา แต่พากินแยกไม่ออกว่านั่นทำให้เขามีน้ำตา หรือเป็นความเจ็บในใจที่ทำให้มันไหลออกมาเอง แม่มองหน้าเขา นิ่ง และพูดช้าๆแม่ถึงต้องออกจากบ้านในวันนั้น พาคินชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ แม่ก้มหน้า เสียงสั่นจนแทบขาดเป็นช่วงๆเพราะเขาเริ่มสงสัยอีกครั้ง เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม และแม่รู้ ว่าถ้าแม่ยังอยู่ในบ้านนั้นต่อ แม่จับมือพากินแน่น แรงบีบของเธอเต็มไปด้วยความกลัวที่เก็บไว้หลายปี เขาจะทำร้ายลูกแน่นอน ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังขึ้นจากความมืดเบื้องหลังพากิน ดังแผ่ว ช้า แต่ชัดเจนราวกับมีคนยืนอยู่ใกล้มาก เสียงฝีเท้า บนพื้นลูกรังด้านหลังเขา เสียงนั้นทำให้พากินขนลุกซู่ตั้งแต่ต้นคอถึงสันหลัง เขาหันขวับไปตามสัญชาตญาณ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บกลางอก เบื้องหลังมีเพียงความมืด เสาไฟที่กระพริบทำให้เงาของทุกสิ่งยืดยาวผิดรูป แต่เสียงฝีเท้ายังดังต่อเนื่อง ช้า หนัก ลากไปบนพื้นลูกรังเหมือนคนที่ไม่ต้องการให้รู้ว่ากำลังเข้าใกล้ แม่จับแขนพากินแน่นขึ้น นิ้วเธอสั่นแรงจนพากินรู้สึกได้ แววตาแม่เปลี่ยนทันที จากความเศร้า เป็นความหวาดกลัวสุดขั้ว เขามา แม่กระซิบ เสียงแผ่วจนแทบเป็นลม ร่างของพากินชาวาบ เหมือนเลือดหยุดไหลในเสี้ยววินาที เขายืนนิ่ง หูฟังเสียงฝีเท้าที่ขยับชัดขึ้นทุกวินาที เสียงกรวดบดกันใต้รองเท้า เสียงฝุ่นแตกกระจาย เสียงลมหายใจหนักของใครบางคนที่ไม่ใช่เขาและไม่ใช่แม่ พากินขยับถอยหนึ่งก้าว มือกำแผ่นเอกสารแน่นจนเกร็งทั้งแขน แต่ใจเขาสั่นจนแทบยืนไม่ไหว แม่พยายามดึงเขาให้ถอยไปอีก แต่แรงของเธอเบามาก เหมือนร่างที่อ่อนล้ามานานกำลังหมดพลัง เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ใกล้จนได้ยินจังหวะหายใจที่เต็มไปด้วยความโกรธและแรงแค้น เงาดำปรากฏใต้แสงไฟที่กระพริบ เงาของชายคนหนึ่ง ใหญ่ หนา และคุ้นตาเกินกว่าจะเป็นใครอื่น พากินรู้ทันทีว่าเป็นใคร แม้จะยังไม่เห็นหน้า ร่างนั้นหยุดยืนห่างออกไปไม่ถึง19ความเงียบกดดันจนพากินรู้สึกเหมือนอากาศหนักทับไหล่ ชายคนนั้นค่อยๆเดินออกจากเงามืด หน้าตาแข็ง ดวงตาคมเหมือนสัตว์ที่กำลังล่าเหยื่อ คิ้วขมวดแน่นด้วยความโกรธที่เหมือนจะประตูได้ทุกเวลา พากิน เสียงทุ้มหนักของเขาดังขึ้น สั่นจนลูกรังบนพื้นสะเทือน พากินขนลุกทั้งตัว เสียงนั้นคือเสียงที่เขาเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก เสียงที่มีแต่ความกดดัน เสียงที่เขาคิดว่าเป็นพ่อของเขา แต่ตอนนี้ เขาไม่กล้าเรียกชายตรงหน้าว่า พ่อ อีกต่อไป ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว สายตาของเขาไม่สนใจแม่แม้แต่นิด มีเพียงพากิน มีเพียงเขา เหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อที่หนีไปนาน ในที่สุด เสียงเขาหนักและเย็น ราวกับกัดฟันพูด พ่อก็ได้รู้ความจริงทั้งหมด พาคินหายใจติดขัด คำพูดนั้นเหมือนเข็มแหลมๆทิ่มเข้ากลางอก แม่ก้าวมาขวางหน้าเขาทันที ทั้งที่ร่างของเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ อย่าเขาไม่เกี่ยว เสียงเธอแผ่ว เจ็บ และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชายคนนั้นหัวเราะสั้นๆ หัวเราะที่เต็มไปด้วยความเยาะเย้ยและความเกลียดชัง ไม่เกี่ยว เสียงเขาดังแผ่วแต่คมเหมือนมีด เขาเหลือบมองพากิน สายตานั้นเต็มไปด้วยความมืดลึก ความแค้นที่ฝังอยู่มานานหลายปี ลูกที่ไม่ใช่ลูกของพ่อ เขาก้าวเข้ามาใกล้1 ก้าว 2 ก้าว พากินตัวแข็ง ขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว มันเกี่ยวตั้งแต่วันแรกที่มันลืมตาดูโลกแล้ว แม่ร้องเบาๆเหมือนเจ็บจนหายใจไม่ออก น้ำตาไหลลงแก้มทันที พาคินยื่นมือจับแขนแม่ แรงสั่นในร่างของเธอทำให้เขาเจ็บลึกถึงข้างใน ชายคนนั้นยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้ม เต็มไปด้วยความแค้นที่พร้อมจะทำร้าย ลมพัดแรงวูบ ฝุ่นปลิวคลุ้งไปทั่ว แสงไฟบนเสาไฟกระพริบอีกครั้ง และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ พากินมองเห็นบางอย่างในมือของเขา วาว แข็ง และอันตรายอย่างชัดเจน หัวใจของพากินเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะหยุดแสงบนเสาไฟกระพริบครั้งสุดท้าย ก่อนจะนิ่งสว่างราวกับต้องการเปิดฉากจบให้ทุกอย่าง ชายคนนั้นจ้องพากิน ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธที่ขยายใหญ่จนแทบกลายเป็นความบ้าคลั่ง มือที่ถือของแข็งยังยกค้างอยู่กลางอากาศ แต่ก่อนที่เขาจะก้าวเข้ามาใกล้กว่านั้น แม่ขยับไปยืนบังพาคินเต็มตัว ทั้งที่ร่างของเธอสั่น ทั้งที่เข่าของเธอแทบทรุด ดวงตาของเธอมีแต่ความรักที่ไม่เคยลดลงแม้วันเดียว ความรักที่พากินเพิ่งได้เข้าใจในค่ำคืนนี้ ถ้าจะทำร้ายใคร เสียงแม่เบา แต่หนักแน่นกว่าที่พากินเคยได้ยิน ทำร้ายแม่แทนเถอะ แต่อย่าแตะต้องลูกของฉัน ประโยคนั้นทำให้ทั้งถนนเงียบราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง แม้แต่ลมยังเหมือนหยุดพัด แม้แต่เงาบนพื้นยังดูชะงักค้าง ชายคนนั้นเม้มปาก กำมือแน่น แต่แววตาเริ่มสั่น เหมือนถูกคำพูดของแม่แทงลึกเข้าไปในบางมุมของหัวใจที่แข็งกระด้าง เขาหันมามองพาคินอีกครั้ง พากินมองตอบ ไม่ใช่ด้วยความท้าทาย แต่ด้วยดวงตาที่สะท้อนความจริงทั้งหมด ความเจ็บที่เขาเพิ่งรู้ และความผิดที่เขาก่อกับแม่ สีหน้าอ่อนแรงของพากินทำให้ชายคนนั้นชะงักไปหนึ่งจังหวะ เหมือนมีบางอย่างในใจเขาถูกดึงออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว มือที่ยกอยู่ค่อยๆลดลง ช้า หนัก และไร้แรงลงเรื่อยๆ พากินรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนั้น ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นการหมดแรงจะสู้กับความจริงที่กดทับมาเป็น10 ปี ชายคนนั้นสูดลมหายใจลึก หันหลังให้ทั้งสองคนโดยไม่พูดอะไร ก่อนเดินหายไปในความมืดช้าๆ เหมือนร่างที่หลงทางในชีวิตมานาน และเพิ่งรู้ว่าตัวเองไม่มีที่ยืนอีกต่อไป เมื่อเสียงฝีเท้าของเขาหายไป แม่ทรุดลงนั่งทันที พากินรีบประคองเธอ หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวว่าจะแพ้ต่อความอ่อนล้า แม่แม่เหนื่อยมากใช่ไหม พากินถาม เสียงสั่นจนแทบกลั้นไม่อยู่ แม่ยิ้มอ่อน ดวงตาแดงช้ำ แต่ความอบอุ่นของเธอยังเหมือนเดิม แม่เหนื่อยแต่แม่ไม่เป็นอะไร เธอเอื้อมมือขึ้นจับแก้มลูกชาย นิ้วเธอเย็น แต่สัมผัสนั้นทำให้พากินแทบร้องไห้ออกมาอีกครั้ง ลูกกลับบ้านเถอะ แม่พูดเบาๆ บ้านของเรายังเป็นบ้าน ถ้าลูกยังอยากให้มันเป็น พากินสั่นทั้งตัว ก้มลงกอดแม่แน่น น้ำตาไหลลงบนไหล่ของเธอ ผมขอโทษ เขาพูดทั้งที่เสียงสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ผมผิดเองทั้งหมด ผมทำร้ายแม่ ผมไม่เคยฟัง ผม แม่กอดเขาคืน แขนอ่อนแรงแต่แน่นพอให้พากินรู้ว่าเธอไม่เคยทิ้งเขา แม่รู้ว่าลูกแค่หลงทาง เธอพูดช้าๆ อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักที่ไม่เคยลดลง ตอนนี้ลูกกลับมาแล้ว ก็พอแล้ว พากินพยักหน้า กลั้นเสียงสะอื้นแทบไม่ไหว เขาลุกขึ้น ประคองแม่เดินกลับบ้าน ทีละก้าว บนถนนลูกรังที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยความกลัว แต่ตอนนี้กลับเงียบสงบ เหมือนต้อนรับทั้งสองกลับมาเริ่มต้นใหม่ เมื่อเดินถึงหน้าประตูบ้าน แม่หยุด มองบ้านหลังเก่าที่เธอเคยถูกไล่ออกมา บ้านหลังนี้ แม่กระซิบ มันไม่เคยไล่แม่ออกหรอกนะ มีแค่ลูกเท่านั้นที่ทำได้ และลูกก็พาแม่กลับมาแล้ว พาคินก้มหน้า น้ำตาไหลอีกครั้ง ต่อครั้งนี้ไม่ใช่ความเจ็บ เป็นความโล่ง และความรักที่เขาเพิ่งเข้าใจว่ามันลึกแค่ไหน เขาเปิดประตู พาแม่เข้าไป แสงไฟในบ้านสว่างนุ่ม อุ่น และเงียบ แม่ยืนมองรอบๆ มือของเธอแตะผนังไม้เบาๆ แม่กลับมาแล้วนะ เธอพูดเบาๆราวกับบอกกับตัวบ้านเอง พาคินยืนข้างเธอ ลมหายใจเริ่มนิ่ง ความกลัวค่อยๆจาง เหลือเพียงความตั้งใจแน่วแน่ เขาจับมือแม่ มือที่เคยถูกผลักออกไป ตอนนี้เขาจะไม่มีวันปล่อยอีก จากนี้ไป พาคินพูด เสียงมั่นคงขึ้น ผมจะปกป้องแม่เอง แม่มองหน้าเขา ยิ้มอ่อน น้ำตาคลอด้วยความภูมิใจ แม่รู้ว่าลูกทำได้ คืนที่เคยเย็นชา อบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนความหนักทั้งหมดที่แม่แบกไว้ ถูกวางลงในที่สุด และตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นไป ภากินไม่เคยปล่อยให้แม่เดินเดียวดายอีกเลย ไม่ว่าความจริงในอดีตจะเจ็บแค่ไหน เขาเลือกจะสร้างอนาคตใหม่ มือในมือ ลูกกับแม่ กลับบ้านพร้อมกันอีกครั้ง อย่างสงบ และอย่างที่ควรเป็นตั้งแต่แรก